เดี๋ยววันนี้จะพาไปตามรอยพระเอกในตำนาน
กินอาหารดั้งเดิมในพื้นที่
และเรียนรำกับนักแสดงละครชาตรีคนสุดท้ายไปกันเลย
ไปไหนไปด้วย
คือทั้งหมดที่ว่ามานี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับ อยู่แค่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ย่านนางเลิ้ง ย่านที่มากไปด้วยวัฒนธรรมและวิถี ที่ต้องบอกว่ามาที่เดียวทั้งกินทั้งเที่ยวคือครบครับ ว้าวแล้วก็ไป
Fit check fit check
ว่า
ใช่วันนี้เรานัดทีมกันมานะคะ เป็นทีมงานบีมาว่าขอเป็นทีม 80
ที่มาในยุค 80 เพราะว่า เป็นการแบบตามรอยทั้งประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องวิถีชีวิตอะไรต่างๆเยอะมากมายในชุมชน
อาหารการกิน
เขตป้อมปราบสุภาพใช่ดังนั้นเราก็เลยแบบแต่งตัวมาให้มันแบบ match กับชุมชนนั่นเอง
คิดว่าใครไม่ match สุด แต่ฉันว่าฉัน match นะ
ฉันก็ match
นี่ฉันแต่งอย่างนี้
พาย้อนอดีตที่เริ่มต้นวันด้วยการพาไปสะพรึงกันที่ตอกโลงผีก่อนเลยครับ ชุมชนข้างวัดสะเกต สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ตำนานแร้งวัดสะเกต เปรตวัดสุทัศน์
นี่เลย
เป็นร้านแรกร้าน
อ๋อนี่เป็นร้านแรก คุณถ้ามองเข้าไปตอนนี้คือหมายถึงว่าตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ทำอยู่ครับ
เป็น
เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นร้านใหญ่
อ๋อนี่ไง
โรงงานเขา
ไอพี่ลองเปิดดูเผื่อ
ไม่เปิดไม่เอา เปรี้ยวไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา พี่ก็แซวเล่น ไม่เปิดไม่เอาหนูอยากถามเลยว่า ตั้งแต่ทำมาพี่เคยเจออะไรที่มันรู้สึกว่าน่ากลัวไหม
หนูเนี่ยหนูเนี่ยหนูเนี่ยครับ
นี่แหละ นี่แหละได้แล้ว เอาอย่างนี้หนูถามจริงว่าที่เนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าน่ากลัวไหม
เคยลูกค้ามาแล้วก็จองโรงจ่ายเงินก่อนนะ
ค่ะ
ก็เปิดให้ลูกค้าดูอ่ะ ลูกค้าก็เขามาดูของไงว่าต้องใช้เท่าไหร่ใช้สีอะไรอะไรไง พอเปิดโรงมาพอปิดโรงอ่ะเสียง
ทำไมอ่ะ
ลูกค้าอุ้ย มีของอะไรอย่างเงี้ย ฝาโลงทับนิ้วผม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 
ทุกคนครับจากเรื่องราวของชุมชนเขาเอามาสร้างสรรค์เป็นตำนานและก็ผสานกับอาหาร จนกลายเป็นโรงผีหมี่เกี๊ยว ที่ตั้งอยู่หน้าตรอก และต้องทำให้ลูกค้าทั้งกินทั้งหลอนไปตามๆกันครับ
คืออย่างแรกเลยที่ชอบอ่ะคือหมูแดง เพราะหมูแดงเขาเป็นหมูแดงเตาถ่าน
ที่สุดละ โอ้ย เอาดีๆเนี่ยเท่าหน้าฉันเลย
หน้าใหญ่กว่า มันไม่ใช่แค่ว่า เรากินแล้วมันอร่อยเฉยแต่ว่า เหมือนอาหารมันก็เล่าเรื่อง
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
ถ้ามันเล่าเรื่องว่าเฮ้ยแต่ก่อนสถานที่เนี้ยหน้าวัดสะเกตเป็นยังไง ตำนานแล้งเป็นยังไงมันเล่าผ่านอาหารได้หมดเลย อร่อยอ่ะ
แคบหมูคือถูกต้องมาก
หลังจากอิ่มท้องแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของไทยเพราะที่นี่ย่านนางเลิ้งคือบ้านอีกหลังของพระเอกในตำนานมิตรชัยบัญชาครับ
นี่ถึงแล้ว
อุ้ยเธอใช่อันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นเสมือนจริงของคุณมิตรชัยบัญชานี่
แกมาอยู่กับแม่ตอนเรียนหนังสือใช่ไหมครับ
แล้วเป็นดาราเป็นหนังมาก่อน
แล้วก็เป็นดารานี่
อ๋อ
มีคนเข้ามากราบไหว้เยอะไหมครับหลวงพ่อ
มีแฟนคลับเยอะเลย
มีแฟนคลับมาหาเยอะเนาะที่เนี่ย
เวลา 8 ตุลาวันตายเขาอะ
อ๋อถ้าเป็น วันที่เขาเสียชีวิตจะมีคนมากราบเยอะใช่ไหมครับ
8 ตุลาเหรอคะ
อ๋อ
เขาก็จัดที่ตรงกันไว้กระดูกอะ
ครับ
จัดไหว้ กระดูกเดี๋ยวไปดูเลย
ได้
กระดูกตรงนี้
จุดแรกที่แบบถ้าใครแบบคิดถึงมิตรชัยบัญชาคิดถึงผลงานอยากจะมาหาอยากจะมาเจอก็สามารถที่จะมาตรงนี้ได้เป็นจุดแรกเนาะหลวงพ่อเนาะที่เราจะมีแบบรูปของมิตรชัยบัญชาอยู่แล้วก็จะมีนี่รูปปั้น
ที่นี่ยังคงมีเรื่องราวและความทรงจำมากมายไว้ให้เราได้ระลึกถึงครับแต่ก่อนจะกลับก็ขอแวะไปไหว้ที่บรรจุอัฐิของพระเอกนางเลิ้งตามที่หลวงพ่อได้แนะนำเอาไว้และเดินเท้ากันต่อหาขนมชาววังกินที่ตลาดน้อยครับ
คือคำละ5 บาทมันคุ้มมากอ่ะ
ใช่ อ๋อนี่ไง
มันเป็น มัน size mini แล้วมันอร่อยแล้วมันอยู่นานอะ คือเราพอเราเป็นวัยรุ่นอะที่จริงก็ไม่ได้ชอบขนมไทยขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่พอกินแล้วอะ
ชอบ
ไม่คือตัวฉันนะไม่ค่อยได้ชอบ
อ๋อไม่ได้ชอบ
ฟังก่อน
ขนมไทย
อ๋อ
อย่าพูด
คือไม่ได้ชอบขนมไทยแต่พอมากินเจ้าเนี้ยชอบอย่างหนึ่งว่าเขาไม่ได้หวานเกินเว้ยแล้ว
ถ้าใครจะมาร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่อยากให้มาลองแต่ว่ามันมีหลายร้านมากๆอย่างตรงข้ามของเราก็จะเป็นแบบขนมถ้วยใช่ปะ
ใช่ เป็นไงของขนมไทยมันคือคู่กับคนไทย
ก็คือตอนนี้นะเรากำลังจะเดินไปที่ไหนก็ไม่บอกหรอกเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูหน้างานเอาแต่คืออยากจะชอบว่าชอบ feel ความคลาสสิกของกรุงเทพชั้นในมาก
ใช่
ถ้าจะดีกว่านี้อันนี้ขอแบบขอ concern นิดนึงก็คือมันจะต้องไม่มีทางเท้ามันจะต้องแบบอย่างเงี้ย ทุกคน <laughs> มันจะต้องไม่มีแบบว่าความลำบากในการเดินอ่ะมันต้องเป็นทางเท้าจริงๆอ่ะ
เฮ้ย งั้นไงงั้นใช้อันนี้ดิ
อะไรจ๊ะ
ทับพี่ฟองดูรู้จักปะ
รู้จักแต่ฟองดูที่เป็นขนม
ไม่ใช่อันนี้ทาฟี่ฟองดูคือเหมือนแจ้งเรื่องในทาฟี่ฟองดูเข้าไปแล้วแบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมาแก้ไข
<laughs> เออ อ๋อ อืม
ปัญหานั้นให้หมดไปทุกคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แบบว่า
เห็นไหมจ๊ะ
มันจะให้เราแบบบอกพิกัดของตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเหตุที่เราจะแจ้งคือเรื่องอะไรเหมือน300,000เรื่องที่แจ้งเข้าไป เขาแก้ไขไป200,000กว่าเรื่องแล้วนะ
เวอร์จริงจัง
เออ ใช่
เดี๋ยวไปรอดู
อันนี้ฝากไว้ ไปต่อ
เออดีไป
กำลังจะไปเรียนรำแล้วเป็นภารกิจสุดท้ายที่เรามาที่นางเลิ้งนะครับก็บอกว่าตั้งแต่เช้าไม่ว่าจะเป็นโอ้โห กินเที่ยวประวัติศาสตร์ท้ายเราจะมาจบด้วยนี่เลย การเรียนการสืบทอดความเป็นไทย
ทุกคนครับต้องบอกว่าละครชาตรีนี่เป็นการแสดงที่อยู่คู่กับย่านนางเลิ้งมานับร้อยปีครับซึ่งครูกัญญาคนนี้ก็คือนักแสดงละครชาตรีคนสุดท้ายของย่านนี้และก็จะมาเป็นครูที่จะมาสอนพวกเราในวันนี้ด้วยครับ
แล้วทา แป้ง
ทำไม
จัดแจงแต่งตัวให้เฉิดเนื้อชายแค่นี้แหละละครชาตรีคือการแสดง ระหว่าง ภาคกลางกับภาคใต้
เป็น
เป็นสองภาค
ผสมกัน
ผสมกันเครื่องดนตรีเป็นของทางใต้หน่อย การร้องบางทำนองของใต้
ครับ
แต่เอามาลำซัดเนี่ยเราก็ดัดแปลงมาให้มันเป็นภาคกลาง มาร้องสำเนียงภาคกลาง
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวงเอ
จะนั่งอยู่ตรงกลาง
เมื่อกี้คือแอบออดิชั่นไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมาเรียนจริงๆเพราะว่าได้เข้าคลาสแล้วคุณครูรับเป็นศิษย์แล้ว
อะไรนะ
เปล่า
ไอ้พูดคนเดียวเธอเป็นนางตลกนะเพราะคุณครูเลือกแล้ว
งั้นเราเรียนร้องก่อน
ได้อันหนูขอเรียนร้อง
ร้องแล้วค่อยไปรำ
เดี๋ยวค่อยรำ
มา
แม่
เป็นทริคของคุณครู
ชวนกัน อาบน้ำทาแป้ง
จัดแจงแต่งตัวให้เธอชายได้ไหม
ได้
เก่งมากเธอทำได้หรือเปล่า
ทำได้
คุณแม่ทำได้ไหมคะอ๋อแม่ทำได้สิแม่เป็นคนสอน หนูก็ต้องทำให้ได้ อ๋อคือชวนกัน
เราตักขันมาลาดอย่างเงี้ย
ชวนกัน
เนี่ยปิด ปิด ชวนกันเลยอาบน้ำ
ตอนนี้เรียนมาสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเพื่อนๆที่แบบเรียนกันไปแล้วแบบได้มายังไงบ้างนะครับ
ชวนกัน อาบน้ำแล้วทาแป้
ทำนิ้วอะไร
เอาไม่เองได้เหรอพี่
ทำอย่างกับโอเปร่า ลำอย่างกับระบำมาเลย
เดี๋ยวนะคุณแม่ว่าพวกหนูเก่งไหมวันนี้ เก่งไหมใช่ไหมล่ะ
คนที่ไม่เป็นเลย มารำได้ขนาดนี้ เก่ง
สำหรับใครที่แบบเห็นแล้วอยากจะมาเรียนรำกับ คุณครูกัญญาที่แบบเราเรียนไปก็สามารถที่จะแบบติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ
ใช่
จริงๆเขาสอนให้ฟรีเพราะว่าอยาก
เขาอยากเผยแพร่
คุณครูก็อยากที่จะแบบรักษาละครชาตรีเอาไว้ให้มันอยู่คู่กับให้อยู่คู่กับชุมชนให้อยู่คู่กับประเทศไทยของเรานะครับผม
เรียกได้ว่าวันนี้จัดเต็มมากๆครับทั้งเรียนรำสืบสานวัฒนธรรมไทยย้อนฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์กินของอร่อยๆมากมายทั้งหมดนี้จบที่ย่านนางเลิ้งครับ ทุกคนนี่แค่ย่านเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายย่านในกรุงเทพที่รอให้เราเข้าไปค้นหาและลองสัมผัสครับ
มันเป็นแบบ one day ที่สนุกจริงนะ
ใช่
คือเป็นคนพามาแล้วก็เป็นคนวางแผนทริปว่าเราจะไปไหนบ้างอย่างที่บอกว่าชุมชนนางเลิ้งค่อนข้างที่จะครบในหลากหลายมิติอะไรเงี้ยก็เลยพาเพื่อนมาแล้วก็ดีใจที่เพื่อนมาได้สัมผัสชุมชนนางเลิ้งที่เราเคยมาแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจก็เลยวันนี้ก็พาเพื่อนมาและก็อีกเรื่องนึงฝากเอาไว้นะครับก็คือเรื่องของทัฟฟี่ฟองดู คือเราเห็นชุมชนว่ามันมีศักยภาพมากใช่ไหมแล้วก็คือถ้ามันมีตรงไหนที่แบบคนหน่วยงานต่างๆมองไม่เห็นแล้วเราอยากจะแก้ไขเป็นทั้งโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าเป็นอะไรต่างๆที่เรามองว่าเป็นปัญหาลองแจ้งเข้าไปในทาฟี่ฟองดูก่อนเพราะว่ามันไม่มีใครมองเห็นปัญหาได้ดีเท่ากับคนในชุมชนเอง อันนี้คือเรื่องสำคัญ
เราผ่านทุกวันเราเห็นทุกวัน
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแบบ อิ่มหนำสำราญกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจและก็ร่างกายนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน Bangkok Story EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปไหนติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกันนะ
อยากให้มีแบบทริปแบบกินอย่างเดียว
อันนี้เข้าหมดจริงจังแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องชุมชนให้ฟังนะครับโดยที่เราจะร้องเป็น หลักทำนองเน้นเป็นทำนองสนอละกันครับ
เดี๋ยวเริ่มที่ฉัน
อันนี้เลย
เมื่ออดีตพระนคร หาลบาท
แสนอนาถขาดลงใส่ใช้เผาฟัง
แล้วว่า สักแค่ จึงเกิดเป็นตำนานดัง